สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะมารีวิวการทำศัลยกรรมของแพรว่าแพรทำอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากศัลยกรรมแรกเลยที่ทำในชีวิตเลยนะ นั่นก็คือการเสริมจมูกค่ะ อันนี้จะบอกว่าเป็นการเสริมจมูกครั้งที่สามแล้วนะ ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ครั้งแรกที่ทำเนี่ย เพราะว่าแพรไม่มีดั้งตรงนี้เลยนะ คือแบนไปเลย แล้วก็มีตรงปลายเนี่ยนิดหน่อย แล้วเพื่อนนี่คือล้อกันเก่งมากว่าแมบแบบแมบล้อจนจบมหกอะเราก็รู้สึกว่าพอเราเรียนจบแล้ว ช่วงนั้นก็ประมาณเป็นนักศึกษานะคะ ก็ไปทำจมูกครั้งแรกมา แต่ว่ามือใหม่ไง มือใหม่หัดศัลยกรรม ก็ไปบอกหมอว่าเอาแบบธรรมชาติ พอบอกหมอแบบนั้นปุ๊บคือธรรมชาติจริงๆ คือไม่มีใครรู้ว่าไปทำมาขนาดตัวเราเองยังรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมมันแบบเหมือนเดิมขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็เลยไปแก้รอบสองที่กองจูคลินิก มันก็จะเป็นจมูกประมาณนี้แหละนะ ครั้งที่สองอะเสร็จแล้วเนี่ยตรงหน้าผากกับตรงจมูกเนี่ยมันไม่มีส่วนเว้าเลย แพรก็เลยไปแก้มารอบที่สาม อันนี้ก็คือจมูกรอบที่สามแพรนะ เห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันจะมีความโค้งมากขึ้น ที่คลินิกอ่ะเขาบอกว่าหน้าผากแพรแบนไง ถ้าคนที่มีสัดส่วนโค้งหน้าที่ดีอ่ะมันจะเป็นหน้าผากนูนๆ ตรงนี้โค้ง แล้วก็เป็นปลายจมูก แล้วก็เป็นคางแบบนี้ใช่ปะแต่แพรอ่ะเป็นคนที่หน้าผากอ่ะมันไม่นูน แล้วแพรไม่อยากไปฉีดเติมหรือว่าไปทำหน้าผากให้มันหน้าเปลี่ยนไปมากกว่านี้ ก็เลยได้เป็นจมูกแบบนี้มา ซึ่งมันก็สวยดีนะคะ ตรงปลายมันก็จะโด่งๆแบบนี้ แล้วก็ไม่ทะลุด้วยหลายปีละ ไม่มีวี่แววว่าจะทะลุนะ สงสัยเพราะว่าแพรเป็นคนที่แบบมีปลายจมูกเยอะด้วยไง หลังจากที่ทำจมูกเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาฉีดคาง จริงๆการฉีดคางเนี่ยเป็นอะไรที่แพรกลัวมากๆ เพราะว่าเห็นใน Google บ่อย เห็นในข่าวบ่อยว่าหน้ามันผิดรูป มันดูน่ากลัว มันย้อย มันอะไรแบบเนี้ย แล้วเราอะเห็นคนรอบข้างไปทำ ซึ่งสวยขึ้นเยอะเลย แบบหน้าวีหน้าเรียวขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ดูไม่ได้น่ากลัวหรือดูไม่ได้แปลกเลย ก็เลยไปฉีดบ้างนะคะ ที่เลือกไม่ทำเลยอะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าเราจะชอบไหม ก็เลยลองฉีดก่อน ซึ่งหมอเขาก็เตือนเราแหละว่าฉีดแล้วก็คือฉีดนะ ถ้าสมมติว่าจะทำคือให้ทำเลย เพราะว่าถ้าฉีดไปแล้วอะมาขูดออกอะมันจะยุ่งยากมากกว่า แต่แพรคิดว่ายังไงอะชาตินี้แพรก็ไม่ทำคางแน่นอน เพราะว่ามันต้องผ่าตรงเนี้ยทุกคนเนี่ย ผ่าตรงเนี้ยแล้วก็ยัดเข้าไป คือแบบไม่เอากลัว มากๆแล้วอะไรที่เกี่ยวกับปากกับฟันเนี่ยกลัวมากๆเลยก็เลยได้ฉีดมาซึ่งอันเนี้ยฉีดมาแล้วประมาณเกินสี่ปีก็ยังแบบมันย้อยมันก็อยู่ตรงคางเนี่ยแหละตามแรงโน้มถ่วงโลกใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าฉีดฟิลเลอร์ตรงนี้แล้วมันย้อยมาตรงนี้ย้อยมาตรงนี้คางอะยังไงอะมันก็อยู่ตรงเนี้ยแหละไม่ได้หายไปไหนแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยทุกคนซึ่งจากที่แพรคุยกับหลายๆคนนะคนกลัวการฉีดคางเยอะมากๆแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งอะที่เรากลัวแต่ว่าตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเจอใครเราก็อยากแนะนำว่าเออไปฉีดเถอะมันดีจริงๆมันทำให้หน้าวีหน้าเรียวขึ้นแล้วทำให้สัดส่วนหน้ามันชัดขึ้นอย่างตอนที่แพรไปฉีดคางมาทุกคนก็จะทักว่าทำไมหน้าดูเรียวไปทำจมูกมาใหม่หรอแต่ไม่มีใครทักว่าฉีดคางเลยนะซึ่งแพรรู้สึกว่าฉีดคางนี่ดีกับชีวิตขึ้นมากๆเลยหลังจากฉีดคางนะคะก็มีฉีดโบท็อกกับฉีด meso fat เนี่ยแหละปรับรูปหน้าโบท็อกนี่ก็คือฉีดกรามให้เล็กลงเนี่ยมันคือการสลายกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันเล็กลงแล้วหน้าเราวีจริงนะเพราะตอนแรกอะมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลยใช่ปะเป็นกล้ามเนื้อแล้วพอเราฉีดให้มันหายไปอะหน้าตรงนี้มันก็เล็กลงแล้วควบคู่กับเราอะที่เป็นคนมีแก้มเยอะก็ไปฉีดสลายไขมันที่แก้มพอทำควบคู่กันอะมันก็ทำให้หน้าดูวีแล้วลามมาที่คางอีกมันยิ่งวีไปกันใหญ่เลยทำให้จากแพ้ที่หน้ากลมๆบานๆสมัยก่อนอะทำรวมๆกันแล้วอะมันทำให้หน้าดู V shape ขึ้นซึ่งก็ยังเป็นหน้าเราเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่แค่มันดูเล็กแล้วมันก็ดูเรียวลงซึ่งแพรก็ชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็มีการร้อยไหมหนึ่งครั้งเพราะว่าเราเป็นคนแก้มเยอะใช่ปะแล้วพอเราฉีดแก้มไปเนี่ยตรงแก้มอะเห็นไหมว่ามันจะมีแบบหย่อนๆตรงนี้นิดนึงอะเนี่ย ถ้าร้อยไหมอะมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นเนื้อตรงนี้ไหม ถ้าเราร้อยไหมอ่ะมันก็จะดึงให้หน้าตึงขึ้นมันจะไม่มีตรงเนี้ยที่ห้อยลงมันเหมือนคนที่อ้วนแล้วลดน้ำหนักแล้วเนื้อเขายานอ่ะมันเป็นแบบนั้นพอเราแก้มเยอะๆแล้วเราฉีด meso fat เยอะๆอ่ะมันจะมีผิวของแก้มที่มันย้อยๆนิดนึงแต่ว่าเราแบบถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากอ่ะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะแต่ถ้าคนที่แบบว่าไม่ได้ต้องตึงต้องแบบวีอะไรอย่างเงี้ยการร้อยไหมก็เป็นวิธีช่วยที่แบบยกกระชับให้หน้าดูเด็กขึ้นแล้วก็ดูแบบตึงขึ้นน่ะเออแล้วแพรก็ลองไปทำครั้งหนึ่งมันไม่เจ็บเลยนะมันเป็นเข็มยาวขนาดเนี้ยแล้วจิ้มจากตรงบริเวณขมับเราเนี่ยลงไปตรงเนี้ยเข็มยาวขนาดเนี้ยจิ้มลงไปสี่เข็มข้างละสี่เข็มแล้วก็ดึงดึงไหมขึ้นไม่เจ็บแต่ว่าเสียวมากแล้วก็หน้าเนี่ยมันจะตึงแล้วก็วีขึ้นอย่างเงี้ยก็ประมาณปีหนึ่งหรือ น้อยกว่านั้นนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นแพรก็ยังไม่ได้ไปทำอีก ก็รู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันตึงมันวีขึ้นจริงๆ แต่แพรไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะว่าว่ามันจะต้องตึงตลอดเวลาอะไร ถ้าแก่แล้วก็อาจจะไปทำก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่กล้าไปทำอีกนะคะ รู้สึกพอใจกับหน้าตัวเองตอนนี้แล้วไม่ค่อยอยากทำแบบเยอะเท่าไหร่ แต่โบท็อกกับเมโสแฟตเนี่ยก็ทำเรื่อยๆเลย หลังจากที่ทำมาทั้งหมดแล้ว ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนหน้าแบบมากๆเลยคือการจัดฟัน เป็นการจัดฟันครั้งที่สองของแพรนะ รอบแรกที่แพรทำเนี่ยจะเป็นช่วงแบบมอต้นเลย แล้วหมออ่ะเขาไม่ถอนฟันให้ ซึ่งแพรเป็นฟันกระต่ายที่ยื่นออกมาเนี่ย เห็นป้าฟันกระต่ายเนี่ย แล้วตรงเนี้ยบุบเข้าไป เป็นฟันกระต่ายจริงๆเลยอะแล้วเขาอะไม่ถอนฟันให้ แล้วที่อะมันไม่มีแบบดันเข้าไปไง กลายเป็นว่าแทนที่ฟันกระต่ายจะยุบเข้าไปอย่างอื่นอะดันออกมา แล้วฟันอะก็จะเป็นแบบพุ่งออกมาข้างหน้าแบบเนี้ย เป็น slope พุ่งออกมาเลยนะ จริงๆ พอเราถอดเหล็กอะยิ่งเห็นชัด ถอดเหล็กปุ๊บคนทักเพียบว่าทำไมฟันเหยินแบบฟันเหยินมากแล้วคิดสภาพว่าปากตรงเนี้ยมันก็อุ้มออกมาตามฟันเราที่ยื่นออกมา มันเลยทำให้หน้าแปลกมาก เพราะว่าหน้าตอนนั้นเราไม่ใช่แบบนี้ไง คือเราไม่มีคางขนาดนี้ คางเราจะสั้นประมาณเนี้ย แล้วฟันตรงเนี้ยยื่นออกมา ยื่น แล้วตรงเนี้ยเหมือนหุบเข้าไป เหมือนคางอะหุบเข้าไป คือเหมือนคางสั้นกว่าเดิมอีก แล้วจมูกไม่มีเลย เป็นแบบแหมบลงไปเลย มีแต่ปลายนิดเดียว ซึ่งมันทำให้หน้าดูแบบไม่เข้าที่อะคือมันไม่ได้น่าเกลียดอะเดี๋ยวแปะรูปไปให้ แต่มันดูไม่เข้าที่ แพรเนี่ยอยากจัดฟันใหม่มากๆอยู่แล้ว แต่เคยเป็นแอร์ช่วงหนึ่งไง มันก็ใส่เหล็กไม่ได้ใช่ไหม พอเราออกจากแอร์ปุ๊บเนี่ย เราก็ไปดัดเลย ดัดแบบใส่เหล็กเลย ดัดแล้วก็ถอนทั้งหมดสี่ซี่นะคะ คุณหมอก็ดันฟันเข้าไปให้ เนี่ย กลายเป็นว่าหน้าตอนเนี้ยเราเข้าที่มากๆ คือคุณหมอทำดีมากๆเลยอ่ะ คุณหมอเขาแบบน่ารักมือเบาแล้วทำดีมากๆ แล้วดูฟันดิ ดีขึ้นเยอะมากๆจากตอนแรกที่แบบโหพุ่งฟันเหยิน แล้วกลายเป็นว่าคางยื่น ฟันเข้ามีจมูกก็เลยรู้สึกว่าหน้าเปลี่ยน แล้วก็ดูดีขึ้นกว่าเก่าเยอะนะคะ ก็ใครที่มีปัญหาเรื่องฟันหรือว่ารู้สึกแปลกๆตรงปากตรงฟันเนี่ยคืออย่าลืมไปจัดฟันกันเนี่ยแพรจริงๆอะน่าจะจัดตั้งนานแล้วเพิ่งมาจัดตอนแบบจะสามสิบแล้วอย่างเงี้ยลุงนี้จัดตั้งนานแล้วนะคะหน้าเปลี่ยนจริงๆการจัดฟันอะก็การทำศัลยกรรมบนหน้าที่ผ่านมาก็มีประมาณนี้มีแค่นี้แหละแล้วก็มีการเสริมหน้าอกแล้วก็ถอดซิลิโคนหน้าอกด้วยแต่เดี๋ยวค่อยมาพูดคลิปต่อไปแล้วกันถึงประสบการณ์ไม่งั้นคลิปนี้มันก็จะยาวเกินไปนะคะใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามแพรได้เลยนะว่ามันเจ็บไหมต้องพักฟื้นนานไหมราคาแพงไหมทำที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็ถามกันมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แพรด้วยค่ะ บ๊ายบาย